สวัสดีครับ ผมนายเนติพงศ์กระแสโสมครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มทอผ้าและทอเสื่อกกบ้านโปร่งมีชัยครับผม
ทำไมถึงได้มาทอผ้าเนี่ยค่ะเริ่มจากอะไร
คือเริ่มแรกที่ได้มาทอผ้านะครับ ก็คุกคีอยู่กับคุณยายครับคุกคีอยู่กับคุณยายว่า เมื่อก่อนบ้านเรายังไม่ได้ทอผ้าครับเฉพาะจะทอเสื่อไว้เฉพาะได้ใช้ครับ ก็มีหน่วยงานมาเห็นมาเห็นเขาก็ให้ความสนใจได้ดึงงบประมาณมาช่วยให้จัดตั้งการเรียนรู้การทอผ้าขึ้นนะครับ ผมก็ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ครั้งนั้นนะครับ ก็เริ่มทำมาตั้งแต่ยังเด็กครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมที่ได้ทำผ้าก็เพราะว่า คือถ้าเราไม่ทำอ่ะบ้านเราก็ไม่มีใครที่จะทำณตรงนี้ครับ ประเภทผ้าที่ทอเราก็จะทอผ้าสองอย่างก็คืออาจจะเป็นเส้นใยไหมประดิษฐ์นะครับ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าผ้าสิ้นได้โทเลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผ้าไหมไหมแท้เป็นไหมก็จะมี2แบบที่เราทำคือไหมย้อมสีธรรมชาติ และไหมย้อมสีเคมีนะครับผมเป็นลวดลายที่เราออกแบบโดยแตกกรอบมาจากลายโบราณ ซึ่งลายโบราณเนี่ยจะเป็นลายสี่เหลี่ยมเลขาคณิต หรือเป็นลายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นลายเหลี่ยม พูดง่ายๆว่าก็จะเป็นลายเหลี่ยมตามทั่วๆไปในแบบของโบราณ แต่เรามีความคิดความแตกต่างว่า เราจะทำยังไงให้มีลายมีความอ่อนช้อย มีความโค้งมนนะครับ เราก็ได้มาเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื่องจากหาประสบการณ์จาก อินเทอร์เน็ต Facebook อะไรพวกนี้ครับมาเพื่อที่จะให้ได้ลวดลายผ้าที่แตกต่างและแปลกใหม่เป็นของตัวเองครับ ตัวที่เราย้อมสีธรรมชาติก็คือเราจะย้อมจากเปลือกไม้ต่างๆ ที่มีในชุมชนของเรา ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสะเดานะครับ ฝักคูนมะเกลือแล้วก็ครั่งพวกนี้ครับเราก็จะใช้มาย้อมผ้า เพื่อที่จะให้เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติที่แตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าเราจะ มัดลวดลายที่เราคิดออกแบบเองนะครับแล้วมาย้อมสีธรรมชาติเพื่อที่จะให้เกิดเพิ่มมูลค่าในราคาต่างจากสีเคมี โดยปกติถ้าสีเคมีก็จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทถึง 4,500 บาท เรามาย้อมสีธรรมชาติมาปรับเปลี่ยนลวดลายเราก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นถึงผืนละ 10,000 บาท
มีเทคนิคในการ ย้อมสีธรรมชาติยังไงคะเพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการ
เทคนิคการย้อมสีนะครับ เราก็จะใช้ถ้าเป็นสีธรรมชาติเนี่ยมันค่อนข้างที่ เราจะขาดแม่สีหนึ่งคือเราจะขาดด้านครามครับ เราจะขาดเรื่องสีคราม เพราะว่าเราก่อหม้อครามยังไม่เป็น แต่เราก็จะใช้วัตถุดิบหรือวัสดุธรรมชาติที่อยู่ในท้องถิ่นเราเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเกิดประโยชน์ต่อเรามากที่สุดและชุมชนมากที่สุดก็คือ ถ้ายกตัวอย่างถ้าสีม่วงอย่างเงี้ยครับเราก็จะใช้ คลั่งย้อมและทับด้วยโคลนจะออกมาโทนสีม่วงแล้วก็จะเป็นดอกอัญชันจะอยู่ในลักษณะโทนสีม่วง ดอกอัญชันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าดอกอัญชัน เขาจะไม่ค่อยทนต่อแสงเท่าไหร่เราก็จะใช้ในการลักษณะย้อมทับเพื่อที่จะให้เกิดสีม่วงครับ
เทคนิคพวกนี้เรียนรู้มาจากไหน
เทคนิคพวกนี้ก็หนึ่ง ครูพักลักจำนะครับเราก็จะอ่านศึกษาหาข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตบ้างสื่อออนไลน์บ้างต่างๆอย่างเงี้ยครับเราเจอในคลิปอยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไปศึกษาแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เป็นเทคนิคของเราครับ ยกตัวอย่างการย้อมไหมสีธรรมชาตินะครับเราทางกลุ่มเราจะย้อมสีครั่งนะครับ การย้อมไหม จากครั่งที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับปริมาณเส้นไหม1กิโลเราจะใช้ครั่งในการย้อมถ้าอยากให้สวยหรือแดงช้ำเราจะใช้ 2.5 ถึง 3 กิโลต่อเส้นไหม1กิโลครับ วัสดุที่ใช้เป็นส่วนผสมหรือการช่วยติดสีเราก็จะมี 1 ใบชงโค 2 ใบมะขาม 3 มะขามเปียก 4 สารส้มนะครับ การย้อมสี ธรรมชาติของกลุ่มเราก็คือ 1 เมื่อเราได้ครั่งมาแล้วเราจะนำครั่งมาบดให้ละเอียด หลังจากบดครั่งให้ละเอียดแล้วเรานำครั่งไปแช่น้ำประมาณ1คืน หลังจากนั้นเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำที่เราได้นะครับมาต้มให้เดือด เมื่อน้ำครั่งเดือดแล้วเราจึงใส่ส่วนผสมต่างๆที่เป็นใบชงโค ประมาณ1ขีด ใบมะขาม1ขีดครับมะขามเปียก1ขีดครับสารส้มครึ่งขีดนะครับ แต่การใส่ ส่วนผสมต่างๆเราจะไม่ได้ใส่พร้อมกันนะครับส่วนที่เราใส่พร้อมกันคือ1ใบชงโคใบมะขามและสารส้มที่เราใส่ลงไปพร้อมกันเลยหลังจากที่เราใส่ ส่วนผสมต่างๆแล้วเราก็จะให้น้ำเดือดอีก1ครั้งแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการสังเกตว่าเราจะ ชอบน้ำสีหรือพอใจในการสีที่เราจะย้อมหรือยังครับโดยการปรุงต่อด้วยน้ำมะขามเปียกที่เราเตรียมไว้ว่าสีที่เราได้พอใจหรือยังนะครับโดยการเพิ่มหรือปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกครับหลังจากที่เราได้น้ำสีที่พอใจแล้วเราก็นำน้ำ ข้างที่เราปรุงได้เรียบร้อยแล้วมากรองเพื่อที่จะให้ใบต่างๆเอาส่วนผสมออกเพื่อที่จะให้เหลือแต่น้ำข้างที่จะย้อมสีต่อไปครับ เมื่อเราได้น้ำ ข้างเสร็จแล้วเราก็นำเส้นไหมลงย้อมได้เลยครับผมเราจะต้มในการย้อมไหม1กิโลเนี่ยประมาณ1-2 ชั่วโมงต่อการย้อม1ครั้งครับจะทำให้สีติดดีสวยงามหลังจากที่เราย้อมเสร็จเราจะเอาขึ้นผึ่งตากผึ่งแดดหรือตากอากาศไว้ประมาณ 1-2 คืนเราถึงจะล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะให้สีมันติดทนสวยงามครับ
มียังไง
ครับการย้อมสีธรรมชาติก็จะมี3แม่สีหลักก็คือจะเป็นครั่งเป็นเขกับประโหดที่ให้สีเหลืองครับเป็นครามที่ให้สีน้ำเงินนะครับสีกรมนะครับครามแต่ของกลุ่มทางกลุ่มเราไม่มีเนื้อครามเราเพราะว่าเราไม่ได้ย้อมครามเราก็จะไปจ้างภายนอกที่กลุ่มที่เขาย้อมครามอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แลกเปลี่ยนกันเขาย้อมครามให้เราเราก็ย้อมครั่งให้เขาอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดในลักษณะการแลกเปลี่ยนกัน ในเรื่องของความรู้ส่วนมากเราก็จะเข้าอบรมเกี่ยวกับพัฒนาของเยาวชน OTOP พัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการย้อมสีครับก็จะเป็นพัฒนาชุมชนครับแล้วก็จะเป็นอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับซะส่วนใหญ่
ที่ไหนแล้วบ้าง
ตอนนี้เรายังไม่มีหน้าร้านแต่เรามีแฟนเพจนะครับแฟนเพจ Facebook ของเราเราก็จะขายออนไลน์เราจะส่งครับแล้วก็จะทำงานออเดอร์ตามลูกค้าสั่งเหมือนกันเพจก็คือไหมมีชัยภาษาไทยเลยครับผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเป็นผ้าซิ่นไหมประดิษฐ์หรือผ้าซิ่นได้นะครับลายขอเจ้าฟ้านะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ผืนละ 1,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามได้ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติตัวนี้ติดตรานกยุงพระราชทานสีทองเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนนะครับเส้นยืนย้อมครั่งเส้นพุ่งก็ย้อมครั่งนะครับผมตัวนี้เป็นไหมบ้านสีธรรมชาติครับลายขอนารีโบราณครับผม
ไหมบ้านกับไหมทั่วไปต่างกันยังไง
ไหมบ้านจะแตกต่างกับไหมโรงงานก็คือไหมบ้านจะมีความนุ่มและมีน้ำหนักกว่าไหมโรงงานนะครับส่วนไหมโรงงานจะมี ไหมบ้านจะแตกต่างก็คือ เสน่ห์ของไหมบ้านคือเขาจะไม่ได้มีความเรียบเสมอไปก็จะมีปุ่มปมของขี้ไหมของปุ่มไหมบ้างนะครับในการที่เราสัมผัสอย่างเงี้ยครับ ผืนต่อไปติดตรานกยูงพระราชทานสีน้ำเงินนะครับหรือตัวนี้จะเป็นผ้า เส้นไหม โรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นงานทอ3ตะกอนะครับติดตรานกยูงพระราชทานรับรองสีน้ำเงินครับ ตัวนี้จะเป็นงานทอ3ตะกอนะครับงานทอ3ตะกอแตกต่างจาก2ตะกอยังไงนะครับนี่คือด้านในตัวนี้คือด้านที่เราโชว์ลายด้านในก็คือจะเป็น เส้นยืนมันจะ ขึ้นมาเยอะกว่าเส้นพุ่งนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งสองหน้าเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นงานทอ3ตะกอครับตัวนี้จะเป็นเส้นใยโรงงานแตกต่างจากตัวนกยุงพระราชทานสีทองตรงที่1ตัวนี้จะเป็นสีเคมีแต่เป็นสีเคมีที่ สีเคมีที่ปลอดภัยนะครับตัวนี้ติดตารับรองนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นใยโรงงานหรือเป็นเส้น ไหมจุนไหมโรงงานครับผมทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนครับผมแล้วเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ลายอื่นนะครับที่ทางกลุ่มทอนะครับไม่ว่าจะเป็นลายขอโบราณหรือเป็นหมี่ขั้นหรือเป็นผ้าสโลงอย่างเงี้ยครับผมท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0933197178 ครับหรือติดตามได้ในเพจครับไหมมีชัยภาษาไทยครับผม